ขอให้พี่กินพาร์มาแฮมกับแฮมเบอร์เกอร์ น้องคนนี้บอกว่าขอมาตั้ง สามสิบ กว่ารอบแล้ว แล้วคือเราเพิ่งโพสต์คลิปแบบนี้ประมาณเดือนหนึ่ง so ขอบคุณที่ดูทุก episode นะน้อง เดี๋ยว I จัดให้เริ่มพาร์มาแฮมเนี่ยเขากินกับขนมปังกันนะ แต่เขาไม่กินกับแฮมเบอร์เกอร์ ซึ่งสิ่งที่เรากำลังจะลองเนี่ย คนอิตาลีน่าจะแบบงงเลยเว้ยถ้าเห็นนะ <laughs> แต่เรื่องสายลองของแปลก I ทำแน่นอน เบอร์เกอร์หมู ขอว่าขอกินสักคำก่อนนะ <laughs> อืมหิวอยู่พอดี อันแรกผมจะดึงเบอร์เกอร์ออกมาแล้วใส่พาร์มาแฮมเข้าไปแทนก่อน พาร์มาแฮมเบอร์เกอร์ลองกันเลย จัดแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้อวยชอบกว่าที่คิดเยอะเลยเว้ย คือขนมปังมันนิ่มใช่ป่ะ แล้วมีซอสอยู่แล้ว แล้วพอเติมความเค็มของอันนี้เข้าไป มันอร่อยจัด อาจจะเป็นสูตรด้วย อันนี้เป็นเบอร์เกอร์สูตรนินจาหมู รสชาติมันเลยไปได้ดี เพราะมันก็เป็นเบอร์เกอร์หมูพาร์มาแฮมก็ทำจากหมูอยู่แล้ว เอาจริง อันนี้ดีมาก เราให้ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ น้องครับ ให้ไอเดียได้ดีมาก <laughs> ตอนนี้เรามาลองแบบใส่เบอร์เกอร์หมูไปด้วย ก็คือพาร์มาแฮมเบอร์เกอร์หมู ใส่ไปท็อปปิ้ง เริ่ม อืม อันนี้แทบไม่ได้รสชาติพาร์มาแฮมเลยก็เป็นเบอร์เกอร์หมูปกติ อร่อยนะ อันนี้ให้ แปด แต่ใส่พาร์มาแฮมล้วนของโปรดของเนทใครดูถึงท้ายคลิปก็ขอให้ชีวิตนี้มีความสุข <laughs> เพราะทุกคนทำให้เนทมีความสุขจริง thank you นะ ถ้าใครชอบคลิปเนทนะ ฝากกดติดตามด้วย แล้วเดี๋ยวเนทเจอน้องๆทุกคนในคลิปต่อไป สวัสดีครับ I กินต่อดีกว่า